สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเออลองเจาะลึกแนวคิดหนึ่งที่น่าสนใจมากนะครับ เรื่องวิธีคิดเกี่ยวกับเงินเงินทองทองทรัพย์สินอะไรพวกนี้ ที่เขาว่ากันว่ามันต่างกันชัดๆเลยนะ ระหว่างคนรวยกับคนจน ซึ่งเราหยิบมาจากวิดีโอใน YouTube ช่อง The Rich Dad Channel นะครับ
ใช่ค่ะ ก็คือเป็นวิดีโอที่เขานำเสนอมุมมองที่อืมค่อนข้างจะเฉพาะตัวมาก ๆ เลยนะคะ เกี่ยวกับการสร้างความมั่งคั่ง เป้าหมายเราวันนี้ก็คือเอ่ออยากจะทำความเข้าใจว่าตรรกะเบื้องหลังความคิดที่ว่าวิธีคิดของคนเราเนี่ย มันส่งผลต่อสถานการณ์เงินได้ยังไง โดยเฉพาะเรื่องสินทรัพย์กับเงินเฟ้อที่ในวิดีโอเขาเน้นมาก ๆ เลยค่ะ
ครับผมประเด็นแรกที่ผมว่าแบบโหน่าสนใจเลยคือเรื่องการมองคุณค่าต่างกัน เขาบอกเลยว่าถ้าอยากรวยเนี่ยต้องคิดให้ต่างจากสิ่งที่เขาเรียกว่า กรอบคิดแบบคนจน ฟังดูก็ท้าทายดีนะครับ
ค่ะ เขามีตัวอย่างที่แบบเห็นภาพชัดมากเลยนะคะ คือเอ่อการซื้อนาฬิกา Rolex Daytona ที่เป็นทองคำที่เขาอ้างราคาไว้ว่าอาจจะแบบ ห้าหมื่น เหรียญอะไรอย่างเงี้ย
ห้าหมื่นเหรียญเลยเหรอครับ โห
ใช่ค่ะ แต่แทนที่เขาจะมองว่า เฮ้ย นี่มันใช้เงินทิ้งหรือเปล่า เขากลับมองว่ามันคือการลงทุนนะ เป็นสินทรัพย์ที่มูลค่ามันอาจจะเพิ่มขึ้นได้ในอนาคต ซึ่งมันต่างจากการซื้อของถูกๆ หรือแม้แต่กระเป๋าแบรนด์เนมแพงๆ บางใบ ที่พอขายต่อแล้วราคาตกอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อ เข้าใจได้ครับ แล้วเหตุผลที่เขายกมาสนับสนุนเรื่องนี้ล่ะครับ
เขาเชื่อมโยงไปเรื่องที่เอ่อรัฐบาลพิมพ์เงินออกมาเยอะขึ้นเรื่อยๆนะคะ
อือหือ
แล้วก็เรื่องหนี้สาธารณะของประเทศที่มันก็สูงขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งในมุมของเขานะคะ สิ่งเหล่านี้มันยิ่งทำให้สินทรัพย์ที่จับต้องได้จริง ๆ อย่างเช่นทองคำเนี่ยมันมีค่ามากขึ้น สวนทางกับค่าเงินที่มันลดลง
ครับ พอพูดถึงเรื่องค่าของเงินแบบนี้ มันก็น่าจะโยงไปถึงอีกเรื่องที่เขาพูดถึง คือกฎของเกรแชมใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ Gresham's Law ที่ว่าเงินเลวขับไล่เงินดีนั่นแหละค่ะ
อ่าใช่ ใช่ bad money drives out good money อันนี้คลาสสิกเลย เขาอธิบายยังไงบ้างครับในวิดีโอ
เขาเปรียบเทียบง่ายๆเลยค่ะ ระหว่างเหรียญ ห้าสิบ เซนต์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ สมัยก่อนนู้น ที่มันทำจากแร่เงินจริง ๆ อันเนี้ยเขาเรียกว่าเงินดีหรือเงินแท้
อือฮึ
กับธนบัตร สิบ ดอลลาร์สหรัฐ ปัจจุบันที่เขาเรียกว่าเงินเลวหรือเงินปลอม
เงินปลอมเลยเหรอครับ
ค่ะ ตามมุมมองเขานะคะ คือเขาอธิบายว่าเหรียญเงินเนี่ยมันมีค่าในตัวมันเอง เพราะเนื้อโลหะมันมีค่า คนที่ฉลาดในความหมายของเขาก็จะเลือกเก็บเหรียญเงินไว้ ถึงแม้มูลค่าหน้าเหรียญมันจะดูน้อยกว่าแบงก์สิบดอลลาร์ก็ตาม
อ๋อ ซึ่งมันก็ไปสอดคล้องกับที่เขาอ้างถึงเหตุการณ์ปี เก้าเจ็ดหนึ่ง ตอนนั้นที่ประธานาธิบดีนิกสันยกเลิกการผูกค่าเงินดอลลาร์กับทองคำไปเลย
ใช่ค่ะ
ทำให้ดอลลาร์กลายเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าเงินปลอมในนิยามเขา เพราะพิมพ์เพิ่มได้เรื่อยๆ ไม่มีทองหนุนหลัง
ถูกต้องค่ะ แล้วผลกระทบจากเรื่องเนี้ย มันก็ลามมาถึงประเด็นเรื่องเงินเฟ้อ สินทรัพย์ แล้วก็หนี้สินที่เขาอธิบายต่อ
ครับ ตรงนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กัน เขาบอกว่าพอรัฐบาลพิมพ์เงินเพิ่มเยอะๆปุ๊บ มันก็ไปดันให้ราคาสินทรัพย์ต่างๆ เนี่ยสูงขึ้นหมดเลย ทั้งอสังหาริมทรัพย์ น้ำมัน ทองคำ
อือฮึ
และแน่นอนของกินของใช้ในชีวิตประจำวันมันก็แพงขึ้นด้วย นี่แหละเงินเฟ้อ
ใช่ค่ะ ซึ่งสถานการณ์แบบนี้คนที่เป็นเจ้าของสินทรัพย์อยู่แล้ว ที่เขานิยามว่าเป็นคนรวยอะนะคะ ก็จะได้ประโยชน์ไปเต็มๆ
อืม
แต่คนอื่นๆ ที่ถือเงินสดเป็นหลัก หรือไม่มีสินทรัพย์อะไรเลย ก็จะเสียเปรียบเพราะค่าเงินมันน้อยลง
ครับผม แล้วมีจุดไหนที่น่าสนใจอีกไหมครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้
มีค่ะ จุดที่แบบว่าพีคเหมือนกัน คือเขามองว่าหนี้หรือที่เขาเรียกว่าเงินเลวเนี่ย จริง ๆ แล้วมันใช้เป็นเครื่องมือได้ด้วยซ้ำ
ใช้หนี้เป็นเครื่องมือยังไงครับ
เขาแนะนำให้ใช้หนี้แบบมีกลยุทธ์ค่ะ คือกู้เงินซึ่งเป็นเงินเลวใช่ไหมคะ เอามาซื้อสินทรัพย์ที่แท้จริง อย่างเช่นบ้าน อสังหาริมทรัพย์ หรือทองคำที่มีแนวโน้มว่ามูลค่ามันจะเพิ่มขึ้น
อ๋อ
เพราะในขณะที่สินทรัพย์ราคาขึ้นเรื่อยๆเนี่ย ค่าของหนี้ที่เราต้องจ่ายคืน มันจะค่อยๆ ถูกลงเมื่อเทียบกับเงินที่มันเฟ้อขึ้นทุกวันๆน่ะ
โอ้โห คิดแบบนี้ได้เลยครับเนี่ย สินทรัพย์ที่เขาเน้นๆเลยมีอะไรบ้างนะครับ
หลักๆก็คือทองคำค่ะ ไม่ว่าจะมาในรูปแบบไหนเลยนะ นาฬิกาเครื่องประดับทองคำแท่ง
ครับ
แล้วก็มีอสังหาริมทรัพย์ บ่อน้ำมันหรือแม้แต่พวกรถยนต์หายากๆอะค่ะ
อือฮึ
เขาเอามาเปรียบเทียบกับสิ่งที่เขามองว่ามันด้อยค่าลงตามเวลา อย่างนาฬิการาคาถูกๆ หรือกระเป๋าแบรนด์เนมบางรุ่นที่แบบซื้อมาปุ๊บ ราคาตกปั๊บ อะไรแบบนั้น
เข้าใจเลยครับ แสดงว่าเขาเน้นของที่มันมีโอกาสที่มูลค่าจะเพิ่มขึ้น หรืออย่างน้อยก็คงที่
ใช่ค่ะ แล้วสุดท้ายเขาก็วกกลับมาที่เรื่องของความคิดอีกรอบ พูดถึงเรื่องสติหรือ mindfulness กับเรื่องการเลือกคบค้าสมาคมด้วยค่ะ
อ่าใช่ใช่เขาเน้นว่าต้องรู้ตัวอยู่ตลอดเวลา ว่าความคิดของเราเกี่ยวกับเงินเนี่ยมันเป็นแบบไหน เรากำลังโฟกัสที่ของถูก หรือเรากำลังมองหาคุณค่าระยะยาวกันแน่
ซึ่งตรงนี้เขาก็มีคำแนะนำที่ค่อนข้างจะเอ่อตรงไปตรงมานิดหนึ่งนะคะ ต้องย้ำอีกทีว่าอันนี้คือมุมมองจากวิดีโอเขานะคะ
ครับครับ
เขาบอกว่าควรจะเรียนรู้จากคนที่เขาเข้าใจเรื่องคุณค่าของสินทรัพย์จริง ๆ แล้วเขาก็วิจารณ์ผู้นำหรือครูบางกลุ่มที่เขามองว่าขาดความเข้าใจเรื่องการเงินพวกนี้ รวมถึงมีคำแนะนำที่อาจจะฟังดูแรงนิดหน่อยว่า แบบไม่ควรเสียเวลาไปคลุกคลีกับคนที่เขามองว่ามีกรอบคิดแบบคนจน เพราะมันอาจจะไม่ส่งเสริมการสร้างความมั่งคั่งเท่าไหร่
โห ก็เป็นมุมมองที่ค่อนข้างจะ เอ่อสุดโต่งเหมือนกันนะครับ สรุปแล้วแก่นหลักๆ จากวิดีโอช่อง The Rich Dad Channel ที่เราคุยกันวันนี้ก็คือ เขาเชื่อว่าความมั่งคั่งเนี่ย มันเริ่มจากวิธีคิดจริง ๆ การให้ค่ากับสินทรัพย์ที่มีมูลค่าเพิ่มได้มากกว่าแค่ของราคาถูก การเข้าใจเกมของเงินเฟ้อ แล้วก็เอ่อการใช้หนี้ให้เป็นประโยชน์ โดยเฉพาะในโลกที่เงินมันถูกพิมพ์เพิ่มได้เรื่อย ๆ แบบนี้
ใช่เลยค่ะ การคุยกันของเราวันนี้ก็นำเสนอมุมมองที่ชัดเจนมาก ๆ จากแหล่งข้อมูลนี้เลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องสินทรัพย์ที่จับต้องได้ เทียบกับสกุลเงินที่เราใช้กันทั่วไป มันก็ทิ้งคำถามให้เราคิดต่อได้เหมือนกันนะคะว่า ในระบบเศรษฐกิจทุกวันนี้อะไรคือสิ่งที่มีคุณค่าที่แท้จริงกันแน่สำหรับแต่ละคน เมื่อเราลองมองไปรอบๆ ตัวทั้งสิ่งของต่างๆ หรือว่าการลงทุนที่เราทำอยู่